ร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับวันนี้ครับประจวบคีรีขันธ์นะฮะ ช่วงนี้มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งนะก็อาจจะมีเสียงเล็ดลอดมาบ้างนะฮะก็ตามยุคตอนสมัยครับนี่ฮะบรรยากาศ วันนี้ยังเพิ่งจะสี่โมงเย็นนะฮะคนก็ยังไม่ได้ออกมากันเท่าไหร่นะฮะ มาดูยำปลาเงี้ยนกันวันนี้นะครับยำปลาเงี้ยนนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่
รักเจเล็กเลือกเจเล็กนะคะ
อ๋อเบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ พักผ่อนพักพักอะไรนะพักผ่อนใช่ไหมอ๋อพักผ่อนนะฮะ
เบอร์สิบค่ะ
ไม่ใช่ครับทุกคนต้องไปเลือกตั้งนะฮะใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ
หัวหน้าพรรคเจเล็กคือคุณสุนิจโจค่ะ
<laughs> ยังไม่มีเบอร์ลง ไม่ต้องหวานมากครับ
จ้ะ ไม่เอาแครอท
ใช่ โอ้วันนี้ผลไม้น่ากินมากมี
จ้ะ
มีทุกอย่างเลยนะฮะหลายอย่างมากเท่าที่เห็นนะ เป็นภาพที่สวยนะวันนี้ครับ นี่ลงโคกแล้ว
ยำปลา
เออยำปลา
ดูดิเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรพอไหมไม่หวานหรอกแต่ว่าชอบพอไหมไม่พอเดี๋ยวเพิ่มเปรี้ยว
ฮะ
อ่ะ
ทำไมต้องชิมอ่ะไม่ชิมเหรอ
ก็ดูว่าพอหรือเปล่า อุ้ย
อืม
พอไหมหรือเปรี้ยวอีกนิด
หมดแล้วหมดแล้ว
พอเลยนะ
ยำปลาเงี้ยนะฮะ
จ้ะ
กลมกล่อมอร่อยดี อันนี้เขาต้องกินกับอะไรอ่ะกินแบบนี้เลย
กระถินกระถิน
อ๋อกระถินใช่ไหม
เดี๋ยวน้อยนาดูกระถินให้ คุณโจดิลูกบายคุณโจรับช้อนที่นา
อ้าวเดี๋ยวชิม
คุณโจเอาอะไรแก้มมะสละสองเม็ด
อืม ลองนี้เดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาเลยนะไปหาน้อยนา
แล้วแล้วมะระมะระมะระหั่นยัง
เอามะ
ขอมะระหน่อย
หั่นดิเอาดิ
อืม นี่มะระใส่หน่อย
นะทานเป็นเนี่ยเอามาละ
อืมต้องกินกับมะระ
จ้ะ
อืมวางข้างๆแล้วแหละ อืมค่อนข้างเผ็ดนิดนึง อ๋อซอยมะระใส่
เอาไว้ข้างเลยนะ
อ่าไว้ข้างข้างกระถินเนี่ย นี่โอ้น่ากิน
ไปหมดแล้วคุณโจ
แซ่บๆกันไปเลยมา
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับเดี๋ยวไปแอบชิมด้านนู้น ไปแอบชิมด้านนี้ดีกว่า นี่ แอบชิมด้านนี้ ยำปลาเงื่ยนนะฮะ อืม เนี่ยนะให้กระถินมาเยอะนิดนึง อือหือ จัดจัดกับมะระเลยนะ มะระเนี่ยจริงๆแล้วใครบอกว่าขมมันไม่ขมนะไม่ใช่มะระขี้นก มะระจีนมะระประเทศไหนก็ไม่รู้เนี่ยยาวๆลูกใหญ่ๆ แต่มะระไทยมะระขี้นกนี่มันขมแน่นอนนี่ อืม อืมมะระเต็มเลย อืม ยอดกระถินแก้ม อืม นี่ปลา เนื้อปลานะฮะ ปลาโอกแลปลากุแลปลาหลังเขียว อืม น้ำหยดเลย ฉ่ำๆครับ นี่มะระ ปลาเงี้ยนกับมะระ โอเคอร่อยเลยนานไม่ได้กิน ไม่ได้กินข้าวเลย อือหือเนี่ย สุดยอดครับ ขอบคุณที่ติดตามชม SunitJo Travel Channel ครับ ยำปลาเงื่ยนอร่อยมากครับ ร้านส้มตำยำเจ้เล็กครับ กินยั่วๆนะฮะ